เนาะ กับฮานอยทุกวันนะครับ กับสไตล์ธนากรนะครับแล้วก็ เมื่อวานก็ยินดีด้วยนะครับ กับท่านที่โชคดีนะครับ ก็พิเศษก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้อง ทุกท่านนะครับ โชคดีอย่างนี้ตลอดไปเนาะ นะครับนะก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตาม ให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับก็วันนี้ก็ เป็นอีกวันนะครับ วันที่โชคดีของพี่น้องนะครับ โชคลาภ นะครับ วันที่มีโชคมีลาภเนาะ ก็เมื่อวานก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็แสดงความดีใจด้วยนะครับนะสำหรับพิเศษเนาะ ก็ถ้าใครวิ่งรูดนะครับ จะได้ล่างด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับออกตรงๆนะครับ กับ ฮานอยนะครับ พิเศษนะครับนะ ก็ ถ้าใครวิ่งรูด3ก็ได้นะครับ3ก็ได้30นะครับนะสำหรับ VIP นะครับเข้าทั้ง2นอยนะครับเมื่อวานเนาะ ก็62ก็เข้าเต็มๆนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็จะให้ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึง10นาทีเนาะ ก็จะมี วันนี้นะครับให้วิ่งรูด0นะครับวันอาทิตย์นะ ให้วิ่งรูด0กับวิ่งรูด8นะครับ นะครับมีตัวไหนบ้างก็แอดจับคู่ไว้ให้4คู่นะครับสำหรับรูด0กับรูด8นะครับอย่างละ4คู่เนาะ ก็ ขอให้เข้าตัวที่เจาะนะครับตัวที่แอดเจาะให้นะครับนะก็มี02นะครับ04นะครับ06นะครับ09นะครับ นะแล้วก็ วิ่งรูด8นะครับวิ่งรูด8ก็เหมือนเดิมนะครับ4คู่เหมือนเดิมที่แอดเจาะให้นะครับ มี80นะครับ82นะครับ84นะครับ แล้วก็89เด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะ ถ้าเข้าอย่างนี้ก็โอเคนะครับเข้าทุกวันทุกวันนี้ก็โอเคนะครับพี่น้องจะได้มีตังค์ใช้นะครับจะได้มีเงินใช้นะครับนะก็อีกไม่กี่วันนะครับก็ จะเป็นรัฐบาลนะครับ รัฐบาลก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวแอดจะสรุป หวยรัฐบาลให้ก็วันที่15เด้อพี่น้องเด้อแอดจะสรุปเอาตัวเด็ดให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเล่นตัวอื่นเลยนะครับงวดนี้นะครับนะ ขอบคุณค่า62นะครับคุณ นี่ครับคุณ กนก คอนสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ นะครับก็62เมื่อวานก็เข้าเต็มๆวันนี้ก็เหมือนกันนะครับขอให้ภาวนาเข้านะคุณอนุสา ศรีทรงนะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผม นะคุณอนุสารมาทันค่ะนะครับนะ มาทันนะครับวันนี้ก็ ถ้ามาทันก็ได้โชคอย่างเต็มๆเลยนะครับณวันนี้เนาะ สวัสดีค่ะคุณ อีโคนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผม นะครับสวัสดีค่ะแล้วก็มอบหัวมอบดอกไม้ให้2ดอกด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับนะครับสำหรับ พี่น้องแฟนคลับทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วก็ได้แต่โชคแต่ลาภนะครับกับสไตล์ธนากรนะครับได้โชคได้ลาภแน่นอนนะครับนะ ถ้าใครเข้ามาได้โชคได้ลาภแน่นอนนะครับ ก็นะครับถ้าใครเข้ามายังไม่ทันนะครับ แอลค่ะอ๋อแอลค่ะนะครับขอโทษครับขอโทษครับคุณแอลขอโทษนะครับเราชื่อแอลนะครับคุณไม่ใช่อีโคนะคุณแอลนะครับนะแอดก็ไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับ
ชอบเที่ยวน้ำน้อยกว่า
02
เพื่อน
04นะครับ06นะครับ
เพื่อนชอบเที่ยวทะเล
09นะครับนะก็ นี่คือวิ่งหลักศูนย์นะครับนะ วิ่งรูดศูนย์นะครับวิ่งรูดศูนย์นะครับอันเนี้ยแล้วก็วิ่งรูด8นะครับมีอยู่4คู่เหมือนเดิมที่แอดแกะให้นะครับที่ แกะมาให้นะครับก็มี80 82
เพื่อนชอบเที่ยวภู
84
มากกว่า
89นะครับนะขอให้พี่น้องจงโชคดีในจุดนี้ก็แล้วกันนะครับนะขอให้เข้า ทุกๆวัน พี่น้องจะได้มีเงินใช้นะครับมีตังค์ใช้นะครับเพราะว่าแอดเอาสูตรเก่าเข้ามานะครับ เอาสูตรเก่าที่เคยถูกเข้ามานะครับนะครับก็ขอให้โชคดีกับสูตรนี้นะครับสูตรเก่านี้นะครับนะเพราะเข้ามา2วัน3วันแล้วนะครับสูตรเก่านี้นะครับแล้วก็สูตรนี้ดีที่สุดนะครับสามารถเล่น
น้ำตก
3รัดได้ด้วยนะครับ3รัดเข้านะครับนะเข้าด้วยนะครับนะโอ้โหสุดยอดแล้วนะครับนะ
มีเพื่อนชอบ
แค่ ของแอดเล่นได้ทั้ง3นอยนะครับ
เพื่อนชอบ
เล่นได้ทั้ง3นอยเลยนะครับ
ภูเขา
ตัวเลขของแอดให้ไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับก็ วันนี้ก็
เที่ยวป่า
คุณจะมีเลขไทยบ้างครับมีครับมีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีครับมีเดี๋ยวแอดจะสรุปให้วันที่15เนาะแต่เลขไทยนะเอาคร่าวๆของแอดอะที่ได้มานะครับของแอดจริงๆนะครับของแอดจริงๆก็มี ให้จดไว้นะครับ
ป่า
114นะครับนะ114แล้วก็65นะครับ คุณเมตตา ภูชานะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีไม่ได้ซื้อ62เสียดายค่ะครับผม
อืม
นะครับนะก็
ใครเอามาให้มันสิเหี่ยใส่นี่เด้อ
มันมี65นะครับของแอดนะมี65แล้วก็ เลข3ตัวอีกคู่หนึ่งนะครับ586นะครับ586นะครับสำหรับหวยไทยเด้อพี่น้องสำหรับหวยไทยนะ
หัวก็อิ่มละ
586นะครับ586นะครับแล้วก็114แล้วก็65นะครับนี่ของแอดจริงๆคือมีอยู่3คู่นี้นะครับมีอยู่3คู่นี้นะครับขอให้พี่น้องสวัสดีครับแอดนะครับคุณจันยาบุญส่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับก็คือเด็ดๆของแอดเนี่ยคือหวยแอด ที่แอดได้มาและก็ได้ทำ
หนึ่ง
ก็มี586นะครับ
เจ็ด
114นะครับแล้วก็65นะครับมีอยู่3คู่นะ
สาม
ครับนะ
สามสิบโน้
มีอยู่3คู่นะครับก็ให้พี่น้องนะครับ ได้พิจารณาเอาเนาะ
มีเพื่อนเยอะ
ได้พิจารณาเอานะครับว่า ตัวเนี้ยนะครับ
ผมมี
ที่แอดได้มาเนี่ยก็คือเด็ดแล้วนะครับเด็ดแล้วนะครับนะรัฐบาลไทย5บน
เที่ยว น้อง
5บนแหละครับก็นั่นแหละครับก็คือมี
เพื่อนชอบเที่ยว ทะเล
586นะ586ก็กลับไปกลับมาได้นะครับแล้วก็ อ๋อสีล่างใช่ไหมคุณอนุสาครับผมก็เข้ากับของแอดได้แหละครับเพราะว่าของแอดได้114เนาะนะครับของแอดได้114เนาะ
เที่ยวนะ
ก็ให้เล่นกลับไปกลับมาเอานะครับเล่น
เพื่อน เที่ยว
แล้วแต่ท่านไหนชอบ
ไม่อิ่มนะ
เพราะว่าแอดได้ทั้ง
อันนี้ดิตั้งไว้นี่ก็จะกินก็
มา 65 65แล้วก็
ไม่อิ่มนะ
ฮะ
พ่อกินน้ำเยอะอิ่ม
เอา
65แล้วก็ไอ
อันนั้นก็กินเมื่อถ้าพุ่นเลยนั่นก็เอาไปกินมาไป
65แล้วก็
นะ
114แล้วก็586นะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ
นี่แหละ อาแกซื้อให้พอ
แล้วก็นั่นแหละครับคือเลขไทยนะครับเดี๋ยวแอดจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ของแอดเนี่ยมันจะมีอยู่แค่3คู่เท่านั้นเองนะครับคือ มีเลข3ตัวเนี่ย2คู่นะแล้วก็เลข
ถ้าเป็น
มีเลข2ตัวคู่หนึ่งนะครับแค่นี้แหละของแอดนะครับนะคือ65นะครับ65นะครับคือแอดเนี่ย
นี่
ได้ ทำได้65นะครับแล้วก็586นะครับก็มันอยู่ใน3ตัวด้วยนะครับที่แอดได้มาเมื่อวานนะครับแอดทำนะครับนะก็ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ
ตัวนี้ ต้น
แล้วก็เลขจุดธูปของแอดอ่ะก็มีนะครับ114นะครับเลขที่จุดธูปนะครับวันที่9เดือน9ที่แอดจุดนะครับนะก็โอเคนะครับก็ ให้พิจารณาเอาเนาะนะครับนะก็อันไหนก็ซื้อล่างซื้อบนได้ของแอดเนาะซื้อล่างซื้อบนเลยนะครับนะซื้อทั้งล่างซื้อทั้งบนเลยนะครับนะก็ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับกับ
เที่ยวเที่ยว
หวยใหญ่หวยรัฐบาลเนาะนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามายังไม่ได้ฟังฮานอยนะครับยังไม่รู้นะครับวันนี้ฮานอยมีตัวไหนบ้างนะครับก็แอดก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับก็มี วิ่งรูดศูนย์นะครับวิ่งรูดศูนย์กับวิ่งรูด8นะครับก็วิ่งรูดศูนย์ก็มี
เดี๋ยวมา
ไปเลย
0 2 นะครับ
ไปเลยก็อันนี้ของพ่อ
0 4นะครับ06นะครับ
เอาทำนี่ก็บ่มีปัญญากิน ได้เลย
09นะครับนี่คือ วิ่งรูดศูนย์นะครับคุณนิออนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับก็ วิ่งรูด8นะครับ80นะครับ82นะครับ
ชอบเที่ยวน้ำตกน้อย
84 นะครับ
เพื่อนประเทศเลย
89นะครับนะ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับวันนี้ เมื่อวานเนี่ยเข้ากันแบบ โอ้โหนะครับน่ารวยเลยนะครับเข้าน้อยแรกด้วยนะครับเมื่อวานนะเข้า62นะครับเข้าบนนะครับแล้วก็69เข้าล่างนะครับก็ให้วิ่งรูด6นะครับนะถ้าใครวิ่งรูดเมื่อวานเนี่ยนะ โอ้เมื่อวานเนี่ยรวยเลยนะครับนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเมื่อวานเนาะแล้วก็มาเข้า วิ่งรูดของ VIP ด้วยนะครับ เมื่อวานแอดให้ไป31เนาะมันออก30เนาะถ้าใครวิ่งรูดก็โอเคนะครับได้นะครับเมื่อวานเนี่ยได้กำไรด้วยนะครับนะก็วันนี้ก็ขอให้คุณปกาวันสวัสดีครับแอดสวัสดีครับคุณปกาวันสวัสดีครับ นะครับ แอดจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับมี
เขามาก
02นะครับ
น้ำตก
04นะครับ06นะครับ09นะครับนะครับแล้วก็
ภูเขา
วิ่งรูด8นะครับก็มี80นะครับ82นะครับ84แล้วก็89นะครับนะขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับโชคดีมีชัยเลยวันนี้นะครับขอให้เฮงๆเหมือนเมื่อวานนะครับเข้าน้อยแรกปั๊บเนี่ยโอเคเลยนะครับนะทุกอย่างมันก็ไหลลื่นไปแล้วก็มี ความสุขกันนะครับนะถ้าออกน้อยแรกแล้วมีความสุขนะครับนะมีความสุขกันแน่นอนนะครับสำหรับ โชคลาภจากสไตล์ธนากรนะครับนะก็วันนี้แอดก็ ขอฝากตัวเลขไว้เท่านี้เนาะก็ให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยนะครับเล่นกันแบบ ไม่พลาดนะครับจะเห็นพี่น้องยิ้มนะครับยิ้มเต็มหน้ากันทุกวันแอดก็ดีใจนะครับแอดก็ขอขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับมีชัยทุกประการนะครับก็ขอให้พระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองนะครับพี่น้องแฟนคลับทุกท่านนะครับมีแต่ สิ่งดีๆแล้วก็โชคดีในสิ่งที่หวังนะครับนะขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะครับขอคิดให้ถูกหวยก็ให้ถูกนะครับนะ ขอให้ถูกวันนี้ก็ให้ถูกวันนี้นะครับขอให้ร่ำรวยกัน สำหรับแฟนคลับของสไตล์ธนากรทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ